รักในสายฝน ในหมู่บ้านเล็กๆท่ามกลางหุบเขามีหญิงสาวชื่อ น้ำฝน ที่เป็นนักวาดภาพอิสระน้ำฝนรักธรรมชาติ และมักจะออกไปวาดภาพทิวทัศน์ในพื้นที่รอบหมู่บ้านทุกครั้งที่เธอวาดภาพเธอรู้สึกถึงความสงบ และความสุขที่เกิดขึ้นในใจ วันหนึ่งในช่วงฤดูฝนน้ำฝนออกไปวาดภาพที่ทุ่งหญ้าใกล้กับลำธารเธอนั่งใต้ต้นไม้ใหญ่ และเริ่มวาดภาพขณะที่เธอกำลังเพลิดเพลินกับการวาดภาพฝนก็เริ่มตกลงมาอย่างหนักน้ำฝน จึงรีบเก็บอุปกรณ์และมองหาที่หลบฝน ขณะที่เธอกำลังมองหาที่หลบฝนเธอพบกับชายหนุ่มชื่อภูที่กำลังเดินทางกลับบ้านภูเป็นนักดนตรีที่เดินทางมาหาแรงบันดาลใจในการแต่งเพลงเขาเห็นน้ำฝนกำลังหลบฝน จึงเสนอให้เธอเข้ามาหลบฝนในกระท่อมเล็กๆที่อยู่ไม่ไกล สวัสดีครับผมชื่อภูมาหลบฝนในกระท่อมนี้ก่อนไหมครับภูเสนอพร้อมกับรอยยิ้ม น้ำฝนยิ้มและตอบกลับ ขอบคุณค่ะฉันชื่อน้ำฝนยินดีที่ได้รู้จักค่ะ ทั้งสองคนหลบฝนในกระท่อมเล็กๆที่อบอุ่น และเริ่มพูดคุยกันน้ำฝนเล่าเรื่องการวาดภาพ และความรักในธรรมชาติของเธอภูก็เล่าเรื่องการแต่งเพลง และการเดินทางของเขาความสัมพันธ์ของพวกเขาเริ่มต้นขึ้นในช่วงเวลาที่ฝนตกหนักนอกกระท่อม หลังจากที่ฝนหยุดตกภูเสนอที่จะพาน้ำฝนกลับบ้านแต่ก่อนที่จะแยกย้ายภูได้เชิญน้ำฝนมาฟังเพลงที่เขาแต่งขึ้นที่บ้านของเขาในวันถัดไปน้ำฝนยินดีรับคำเชิญ และพวกเขาก็เริ่มพบกันบ่อยขึ้น ทุกครั้งที่พวกเขาพบกันภูจะเล่นเพลงที่เขาแต่งให้ฟัง และน้ำฝนก็จะวาดภาพในขณะที่ฟังเพลงของภูความรักของพวกเขาเติบโตขึ้นท่ามกลางเสียงดนตรีและภาพวาดที่สวยงาม ในวันหนึ่งภูพาน้ำฝนไปที่ลำธารที่เงียบสงบใต้ท้องฟ้าที่มีดวงดาวส่องแสง เขาจับมือเธอและพูดว่า น้ำฝนคุณเป็นแรงบันดาลใจและความสุขในชีวิตของผม ผมอยากจะใช้ชีวิตที่เหลือกับคุณ น้ำฝนรู้สึกหัวใจเต้นแรงและตอบกลับด้วยรอยยิ้ม ภูคุณทำให้ฉันรู้สึกถึงความรักที่แท้จริงฉันยินดีที่จะอยู่เคียงข้างคุณ ทั้งสองคนกอดกันใต้แสงดาว และเสียงน้ำที่ไหลผ่านลำธารความรักของพวกเขาเติบโตขึ้น เหมือนเสียงเพลง และภาพวาดที่ไม่มีวันจบ ภูและน้ำฝนได้สร้างชีวิตใหม่ร่วมกันพวกเขาเรียนรู้ว่าความรักที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงแค่คำพูดแต่เป็นการอยู่เคียงข้าง และสนับสนุนกันในทุกช่วงเวลาของชีวิตความรักของพวกเขาเป็นดั่งเสียงเพลงในสายฝนที่คงอยู่ตลอดไป